สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Fah Phokathida วชิรภกเจริญ ชื่อเล่นฟ้า รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งสองสาม เจ็ด ตำแหน่งงานในบริษัทคือผู้บริหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพย์สุดายินดี ชื่อเล่นทิพย์ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งสามหกขีดเก้า ตำแหน่งงานในบริษัทคือ ฝ่ายบุคคลค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวรัตน์เกล้าทองแท้ ชื่อเล่นชมพู่ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งสามเก้าขีดสาม ตำแหน่งงานในบริษัทคือฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรดา สะศรี ชื่อเล่นชื่อนัท รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งสี่สามขีดห้า ตำแหน่งในบริษัท ฝ่ายให้การบริการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกาญจนาภรณ์ ผลงาม ชื่อเล่นขนมปัง รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองสองหนึ่งห้าหนึ่ง ตำแหน่งงานในบริษัทฝ่ายขายค่ะ
กิจกรรมการจัดกลุ่ม ห้า คนในรายวิชาการบริหารเชิงกลยุทธ์ระหว่างประเทศ เป็นการสร้างแนวคิดทางธุรกิจ โดยพวกเราได้นำอุปกรณ์การเรียน ไม่ว่าจะเป็น ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ที่นำมาใช้ในการเรียน และมีการนำหนังยางมาใช้เพื่อออกแบบเป็นโลโก้ ซึ่งสมาชิกภายในทีมได้มีการช่วยกันคิด ออกแบบโลโก้จากการคิด วิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ค่ะ โดยพวกเราช่วยกันคิดและฟังความคิดเห็นจากอาจารย์ เพื่อมาเป็นแนวทางในการคิดสร้างสรรค์ค่ะ หลังจากที่ได้ช่วยกันทำจนเสร็จ ก็มีการมองรูปแบบที่ออกแบบกัน และจินตนาการรูปแบบโลโก้ในมุมต่างๆค่ะ อันนี้เป็นโลโก้ที่ออกแบบจากอุปกรณ์การเรียน ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ปากกา กล่องดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด เราออกแบบมาเป็นบริษัท เอ็ม เค Shipping จำกัด เป็นโลโก้ที่สื่อถึงการขนส่งทางบก โดยเราใช้กล่องดินสอจินตนาการเป็นรถ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของสมาชิกภายในกลุ่ม หลังจากจบกิจกรรมภายในห้อง พวกเราก็ช่วยกันคิดออกแบบโลโก้ให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งพวกเราได้มองโลโก้ในมุมต่างๆ และนำมาปรับแก้ไขจึงได้มาเป็นบริษัท WK Shipping ที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับการขนส่ง โดยใช้สีหลักเป็นสีแดงที่สื่อถึงความกระตือรือร้น ความตื่นเต้น ความเร็ว และการมีชีวิตชีวา ที่เป็นคอนเซปต์บริษัทขนส่งที่ให้บริการรวดเร็วค่ะ
ซึ่งบริษัทเรามีการเลือกบริษัทระดับโลกมาเป็นคู่เทียบคือ ดี เอช แอล ค่ะ บริษัท WK Shipping มีวิสัยทัศน์คือ สร้างความไว้วางใจให้ลูกค้ามากกว่าคู่แข่งใดๆในโลก เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมทางด้านคุณภาพ ผลกำไรและส่วนแบ่งตลาด มีพันธกิจคือนำเสนอบริการต่างๆที่หลากหลายในการขนส่งด่วนและโลจิสติกส์ที่มีคุณภาพสูงให้กับลูกค้า ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญและกลุ่มเครือข่ายที่กว้างขวางในโลก ให้ความสนใจ พัฒนา สนับสนุน และรักษาบุคลากรที่สามารถสร้างคุณค่าในการทำงานให้กับองค์กร เน้นการให้บริการทุกระดับอย่างดีเลิศ ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในชุมชน ทั้งในส่วนของพนักงานและสาธารณะทั่วไป
บริษัทมีการใช้กลยุทธ์ระหว่างประเทศคือ Transnational Model มุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนการผลิต และการทำให้สินค้าสามารถตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นที่แตกต่างกันไปของแต่ละประเทศ WK Shipping นำเสนอผลิตภัณฑ์และโซลูชันด้านโลจิสติกส์ที่เหนือชั้น โดยมีตั้งแต่การจัดส่งพัสดุทั้งภายในและระหว่างประเทศ ไปจนถึงการจัดส่งแบบเอ็กเพรสระหว่างประเทศ และการจัดการซัพพลายเชนแบบครบวงจร บริษัทกำหนดกลยุทธ์การจัดการระหว่างประเทศคือ Regiocentric เนื่องจากมีสาขาหลายประเทศทั่วโลก จึงจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาในแต่ละท้องถิ่นเพื่อความเข้าใจ แต่ก็ยังคงต้องสื่อสารกับบริษัทแม่ ดังนั้นใช้บุคคลในภูมิภาคเดียวกันที่สื่อสารกับบริษัทแม่เข้ามาช่วยบริหาร การบริหารกลยุทธ์ทางการตลาด Product บริษัทมีการใช้ Adapt Some Part คือมีการดัดแปลงการบริการบางส่วน แต่ยังคงการขนส่งที่ได้มาตรฐานที่ดีไว้ โดยที่บริษัทของเราเข้าใจถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมต่างๆ จะให้บริการโดยเน้นความสำคัญกับผลประโยชน์ของลูกค้ามากที่สุด เป็นตัวกลางระหว่างผู้ให้บริการโลจิสติกส์ทั้งหมดที่บริษัทแนะนำและบริหารจัดการ Price บริษัทมีการใช้ Conditioning Pricing โดยที่ปรับเปลี่ยนราคาให้เหมาะแต่ละในท้องถิ่นและแต่ละประเทศ Distribution บริษัทมีการเลือก Short เพราะต้องการให้ลูกค้าได้รับบริการขนส่งให้ได้ไวที่สุด Promotion บริษัทมีการเลือก Same Product Adapt Message มีการปรับผลิตภัณฑ์แต่ละเนื้อหาในการนำเสนอเหมือนกัน เนื่องจากบริษัทมีการปรับการให้บริการขนส่งที่หลากหลายรูปแบบ แต่ยังคงรูปแบบการให้บริการขนส่งเหมือนเดิม กลยุทธ์การบริหารทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ บริษัทมีการใช้กลยุทธ์ Third Country ให้บุคลากรที่มาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่จากสำนักงานใหญ่ หรือจากประเทศที่ไปลงทุนทำการบริหารสาขาค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ